คือการเอาข้าวให้น้องหมา ครั้งแรกนะคะ มาดูปฏิกิริยากัน ว่าน้องหมาจะทำอย่างไร เมื่อเห็นจานข้าว ชุบ เด็กๆ กินข้าว เด็กๆ กินข้าว กินข้าว เด็กน้อย เด็กน้อย กินข้าว เด็กน้อย เด็กน้อย ไผสิกินข้าว เด็กน้อย มาเร็ว กินข้าวเด้อ กินข้าว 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 กินข้าวนี่แม่ อาการมันเป็นยังไงกัน อาการเป็นยังไงกัน กินข้าว กินข้าวเด้อ ไหน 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 ใครจะกินข้าว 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 ใครจะกินข้าวก็มาเด้อ มาเด้อ ปาโต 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 มาโต นอนกินกันเลยทีเดียว ปาโต ปาโต ไปโต ยังไง ยังไง ตัวนั้น เอา อึบ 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 กินข้าว กินข้าว บวบ อย่าแย่งลูกบวบ กินข้าว กินข้าว นั่ง นั่ง เห็นบ่ละพาข้าวนั่น พาข้าว กินข้าวเด้อ นี่คืออาหารครั้งแรกของเด็กๆ ค่ะ เด็กๆ กินข้าวครั้งแรก กินข้าว กินข้าว บวบ อย่าแย่งลูก บวบ ให้ลูกกิน ลูกกินนะ ใครจะกินข้าว กินข้าวเด้อค่ะเด้อ กินข้าว กินข้าว บวบ ให้ลูกกินบวบ ไหนตัวไหนดื้อ ตัวไหนดื้อ แสดงว่าตัวนั้นกินข้าวเก่ง กินข้าวจ้า กินข้าวจ้า จังใดยังยังจานกินผู้เดียวเลยแท้หมีควาย เข้าไป